ฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกับรายการ Charming นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Bee Swarm นะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยที่หายจากตัวไปประมาณก็เกือบสามสัปดาห์ก็ ขอสัญญาครั้งสุดท้ายขอเวลาอีกไม่นานไม่ได้แบบแผ่นดินนะหมายถึงคลิปเนาะโอเคซึ่งผมขอสัญญาแล้วว่าเดี๋ยวทุกวันนะทุกวันแน่แต่ผมกุที่ที่ไม่ลงคลิปมันก็มีหลายสาเหตุนะคือลงไปกลัวคนดูไม่ชอบนู่นนี่นั่นพอจะลงก็ติดธุระพอเลยนะฮะก็เยอะเลยเต้นโอเคเต้นผมเปลี่ยนใหม่ก็อ่ะลงทุกวันอ่าชอบไม่ชอบก็บอกบอกกันง่ายเนาะอ่าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็ unlike นะฮะ unlike ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะก็อาจจะแบบติด ติดอันดับที่เรียกว่าแบบคน unlike เยอะกว่าคนดูก็อาจจะเป็นไปได้เนาะถ้ามันมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ โอเคซึ่งวันนี้คลิปนี้ผมจะมา บอกว่า ตั๋วเนี่ยใช้ทำอะไรคุ้มสุดนะ อ่าใช้ทำอะไรคุ้มสุดเนาะก็หมายถึง ticket นั่นแหละครับ แม่ โอเคก็เดี๋ยวผมต้องบอก ticket ก่อนเนาะว่า ticket ได้มายังไงก็สามารถดูคลิปได้เลยเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ละกันใต้แชทเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไว้เลยว่าอ่าลิงก์นี้นะดูว่าตั๋วซึ่งก็ผมตอนนั้นลืมบอกไปว่าวินดี้ก็สามารถได้ตั๋วใช่ไหมอ่าวินดี้สามารถได้ตั๋วเนาะอืมหรือพูดไปแล้วก็ นะต้นไม้ก็ก็ได้เหมือนกันเนาะโอเคซึ่งอย่ามัวเสียเวลากับต้นไม้เลยดีกว่าผมจะมาบอกว่าตั๋ว ทำยังไงให้คุ้มที่สุด แม่ อันดับแรกครับยังไงก็ต้องมาราคานี้แหละทุกคนน่าจะเดาออก อ๋อ แต่ตาชีสใช่ไหมครับ ผิดครับ ขับ บัดดี้ครับ <laughs> พี่ตลกว่าต้องขับบัดดี้ไงนะใช่ครับแต่ผมต้องต้องบอกว่าต้องเจอตะกาทิกอย่างน้อยหนึ่งรอบแล้วก็ให้วิเชียสนะครับ ถามว่าทำไม คืออันดับแรกนะผู้เล่นใหม่ คุ้มสุดคือตะกาทิกแค่อันเดียว ตะกาทิกแค่อันเดียวก่อน ยัดไก่วิเชียสปุ๊บยัดไก่วิเชียสใช่ไหมแล้วเจอขับบัดดี้ ทีนี้แหละครับ บอกเลยว่าคุณเนี่ยคุ้มได้ถามว่าอ้าวพี่ทำไมตาทีต้องเจอรอบเดียวแล้วตัวอื่นเพราะเพิ่งอีเวนต์ไม่ให้เหรอคือมันมันก็เข้าใจเนาะว่าคนอาจจะเล่นแป๊บเดียวอาจจะเบื่อก็จุดนี้อาจจะจุดเร็วจุดแล้วก็จุดคนขี้เกียจด้วยนะ หมายถึงคนที่ที่ไม่ค่อยอยากฟาร์มนะ ที่ถามว่าต้องยัดวิเชียส หนึ่งครับลดเวลาการเกิดของมอนเนาะซึ่ง คุณภาพดีและยังไงใครๆก็ชอบเนาะ อ่าทุกทุกมอนเลยทั้ง King Beetle อ่า หอย ปูทุกตัวนะครับ อันดับต่อเนาะที่เจอขับบัดดี้เราสามารถ เอ เอฟ เค ไปตีหอยเนาะซึ่งถ้าเราตีได้ก็จะได้พวก amulet อัพไม่ได้ได้พวกได้ amulet หอยเปลือกเปลือกหอยแล้ว ผม <laughs> เรียกเปลือกหอยแล้วกันซึ่งถ้าคุณโชคดีก็อาจจะได้เขียวเนาะหมายถึงต้องต้องฆ่าไปแล้วหนึ่งรอบซึ่งใช่ครับซึ่งมันฆ่าเนี่ยมันสามารถมีโอกาสได้กระต่ายเอกซึ่งเป็นลักษณะสีขาวนะ สีสีขาวไม่ใช่ขาวแบบเนี้ยขาวแบบขาวเลยแล้วเป็นรูปดาวถามว่าดีไหมบอกเลยว่าดีมากนะฮะใครมีก็อย่าพึ่งใช้เนาะเอารอพึ่งให้ gifted ทุกตัวนะหมายถึงไม่เอา mythic เนาะพอพอทุกตัวละเราก็ยัดมันจะได้ mythic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว้าววิธีฉลาดมากครับแต่ถามว่าดวงคุณจะได้หรือเปล่าก็อีกอีกอีกรอบหนึ่งนะอย่าอย่ามาด่าผมแบบไปฆ่า Tunnel Bear แล้วหรือไปฆ่าอ่าหอยแล้วได้มาแล้วกดก็ถ้าไม่ได้ม่วงก็คุณยังมีผึ้ง gifted ธรรมดายังไม่ครบนะ ผึ้ง gifted คือผึ้งที่มันมีคุณสมบัติ ดาวนะถ้าเราดูตรงนี้ถ้าเราดูแบบ หน้าหน้าผึ้งคือกรอบทองนะเรืองแสงทองแต่ไม่ใช่แบบมีออร่าแบบนี้นะโอเค สมมติมันมีดาวหมดยกเว้นเหลือผึ้งอีเวนต์อ่ะห้ามใช้นะไม่มันไม่เด้งค่ะไม่เด้งอีเวนต์นะอ่า โอเคแต่ถ้าไม่เล่นใหม่จริงๆนะ combo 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 กับ Proton Bee อันไหนดีกว่าผมจะบอกว่า Proton Bee ดีกว่าอ้าวพี่เออผมเจอคอบอกับคิมคอบอคิมตัน ก่อนผิดไหมไม่ผิดนะฮะคือใครอยากเจออันไหนก่อนก็คือจะต้องเข้าใจว่าขาวมันฟาร์มยากเนาะอันเนี้ยฟาร์มขาวได้ อันนี้ก็ฟาร์มได้แต่โปรตอนจะดีกว่านะอ่า แล้วพอ ต่อมาใช่ไหมคำว่าเราจะฟาร์มอันไหนต่อก็ให้ทับอ่าผึ้งผึ้งแมวนะทับทับบี้นะชื่อ ทับบี้แท็บแท็บปี้อ่าแท็บปี้นะ คำว่าแท็บปี้เนี่ยมันคือมีกรงเล็บแมวใช่ซึ่งมันเก็บดอกไม้ได้เยอะเนาะถ้าเรานี่หนึ่งพันนะโอ้ตั้งพันเปอร์เซ็นต์นะคุณได้กำหนดบอกว่า แท็บบี้บีเนี่ยเก็บได้มากถึงหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์แท็บบี้บีเนี่ยเอาไปย่อยเนี่ยหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์แล้วแท็บบี้บีอ่ะถ้าเป็นแบบไอ เนี่ยแบบเนี้ยที่มันเป็นเหมือนลูกแมวนะไม่ใช่ลูกแมวแบบเนี้ยลูกแมวเป็นกรงเล็บเนี่ยจะเก็บโพ โพเลนคือดอกไม้ได้หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้คนเขียนว่าเยอะนะโอ้เยอะนะเจอเจอแท็บปี้เจ็ดเนี่ยก็มาเจอเอ่อ อันนี้ต้องเลื่อนละแล้วแต่คนห้ามเจอไข่ทองบอกไว้ก่อนเปลืองนะฮะ โอเค อันต่อมาให้เลือกระหว่าง ผึ้งหมากับผึ้งอีเวนต์ของ Festival คือ Festival ก็ดีนะ มัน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 ก็มันก็แจกของ แต่ถ้าจะเอาไว้ฟาร์มจริงๆ ผมให้ผึ้งนี้นะ เพราะว่าดีสุดนะ แล้วค่อยเอาอันเนี้ยอันสุดท้ายนะ เพราะว่ามันมันฟาร์มไม่มันก็ buff แดง มันได้ buff แดงนะอ่า คุณสมบัติของ Festival คือมัน buff แดงแน่นอน คือมันจะได้ Festival Gift นะ แล้วก็ Red Bomb คือระเบิดสีแดงนะ ก็ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก ถ้าดีก็ Festival Gift นะฮะ อ่า <laughs> แค่นั้นแหละ Attack แค่หนึ่งเอง ผึ้งหมาก็ Attack สองก็ยังดีนะฮะ แต่ผึ้งหมาเนี่ย มันมี skill เนี่ยทำให้ผึ้งรอบๆเนี่ยได้ค่าความรักเนาะ คือค่าเวลนั่นแหละ เนาะ ถ้าได้ไปได้มาก็ level up <laughs> ยังไงก็ level up ทางที่ดีเนี่ย เคยเคยตรงใจไหมเจอผึ้งหมาเนี่ย มันจะมีลูกบอลเล่นกับหมาใช่ไหมถ้าเราเล่นไปเล่นมาเนี่ย คือมันเด้งไปเด้งมาจากเราไปหมาหมาไปเราเรื่อยๆไปมันเก็บดอกไม้ได้เยอะมากนะ แล้วพอเราทำเต็กมันก็จะได้ชีสมาหนึ่งอันโอ้ดีนะ ไม่ใช่ตาชีส <laughs> อ่าโอเค คือหมายถึงคือคุณต้องมีผึ้งอ่าโคบอลคิมตันและโปรตอนนะทางที่ดีมีแคปปี้ก็ค่อยไปเจอตาชีสแล้วก็ขับเนาะแล้วก็ผึ้งเราควรเวลเก้าทุกตัวก่อนที่จะไปตีอ่าคุณหอยนะ แล้วก็ใส่หมวกแดงไปด้วยนะ ถ้าคุณใส่หมวกกัมมี่บวกอ่ากัมมี่หรือน้ำผึ้งก็จะไม่ดีเนาะผึ้งอ่าหมวกแดงก็จะบวก damage นะเนี่ยมันก็จะมีแบบ buff แดงอยู่นะอ่า buff แดงที่มันเป็นไฟเนี่ยอันนั้นช่วยคุณทำ damage ได้ดีเลยนะ โอเค โอเคอ่าตัวคุ้มคุ้มคุ้มนะ อันนี้พวกผึ้งนะ อ่ะมาดูกัน สิ่งที่เราไม่คาดคิดเนาะคือการที่ไปซื้อต้นถั่วพี่ผมอยากได้ตาเจลลี่อ่ะแบบเนี่ยผมอยากได้ตาเจลลี่มากเลยผมแบบต้องตีต้องเกิดไปแล้วก็เอา glitter สามอันเนาะเพื่อครับถามว่ามันดีไหมคือจะบอกว่าสมัยเนี้ยมันฟาร์มง่ายมากนะไม่ควรไม่ไม่ไม่ควรตีต้นถั่วมันมันถ้าเมื่อก่อนมันฟาร์มได้ไงคือโยกเตอปุ๊บเจอต้นถั่วอันไหนที่มันไม่มีใครตีเราก็ตีปุ๊บพอตีแต่ก็ออกเติบแล้วก็ถนัดผมเลยเมื่อก่อน <laughs> อันนี้เป็นเมื่อก่อนจริงๆนะฮะผมไม่ได้แย่งคือมันไม่มีใครตีผมก็ปอกปอกแล้วก็เก็บนะสมัยนี้ทำไม่ได้นะเพราะว่าเข้าไปปุ๊บจากต้นถั่วที่คนอื่นเห็นเข้าไปเราเข้าเติร์ฟใหม่เนี่ยมันจะไม่แสดงนะเราต้องอยู่ประมาณในเติร์ฟห้านาทีได้เนาะมันจะโผล่มาแบบแสดงให้เห็นอ่าโอเคเนาะอ่าวินดี้ไม่เกี่ยววินดี้เรากลับมาเห็นได้เลยเนาะเข้าเติร์ฟมาอืมโอเค ซึ่งตั๋วไม่ควรซื้ออันนี้นะ แล้วก็สิ่งสำคัญถ้าคุณอยาก craft รองเท้าเนี่ยรองเท้ากัมมี่อ่ะ ไม่ควรซื้ออันนี้เด็ดขาด ไม่ควรซื้อนะไม่ควรซื้ออ่ะมาผมคำนวณให้หนึ่งร้อย ticket ได้สามร้อยครับกาวได้แค่หก ห้าหกสามสิบ ก็คือสามร้อยเพราะมันใช้ห้าสิบ ห้าหกสามร้อยนะอ่าได้หกอันหนึ่งพันได้หกสิบอันเองซึ่งจะบอกว่ามันใช้ตั้งเก้าร้อยเก้าเก้าซึ่งใช่ครับ ไม่ควรซื้อ คุณควรเก็บตัวไว้ทำอย่างอื่นนะ โอเคแล้วตั๋วอันนี้ล่ะ ตติกบัคเนี่ยใช้ห้าสิบ ห้าสิบถ้าเทียบมันได้กำดอกเหมือนกันใช่ไหม ห้าสิบก็คือได้อันเนี้ยร้อยห้าสิบก็คือกาวสามอันกับอันเนี้ยอันไหนคุ้มกว่าอันนี้ได้ทั้งกำดอกได้ทั้งอ่า pineapple แล้วก็ได้ตาเชอรี่มีโอกาสได้ตาเชอรี่จบจบถ้าจบมีโอกาสได้ออยเอนตี้ไม่มีโอกาสได้กาว ถ้ามีโอกาสได้กาวคือบอกเลยว่าผมสามารถ เล็งเล็งปุ๊บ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 งานจะได้รองเท้าแล้วโอ้โหฟิเชียเกินนะฮะ อ่ะโอเคปล่อย ตัดโอเคก็เสร็จแล้วโอเค ไปกันต่อตั๋วเนี่ย ตรงเนี้ยผมว่าทุกคนทำกันประจำ เฮ้ยมันได้ buff วิ่งเร็วแล้วก็มันได้ Royal Jelly ด้วยหกอันถามว่าคุ้มไหม ยิ่งไม่คุ้มเลยนะถามว่าทำไมไม่คุ้มคือลองคิดสภาพเราไปซื้อตั๋วเนี่ย สำหรับผมตอนเนี้ยคือมันแพงกว่า Royal Jelly ตรงนู้นไปมากเลยนะ มากคือโอ้โหแบบเห็นแล้วแบบ ครับ มากคือมาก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 เลยนะฮะ ตามกันครับจมอ่าผมจะบอกว่าตะไอ้ตาตาชีกเนี่ยที่มันให้พึ่งแล้วมัน gifted เนี่ยผมแนะนำให้แค่อีเวนต์พอนะฮะส่วนที่เหลือแบบพวกแบบพึ่งธรรมดาที่มันให้พวกของที่ชอบแล้วได้เป็น gifted เนี่ย ไม่ไม่ควรยัดเพราะว่ามันจะทำให้เราเปลืองของเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ผมก็มาเตือนท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ แบบว่าแบบ จะจะจะแลกแบบนั้นเนี่ยเออจะแลกตาตาทีเราให้เบเกตบีแบบเนี้ยเกินก็ คือเปลืองมันเปลืองมากนะฮะ อ่าคือมันมันถ้าถ้าถ้าแต่ตาทีที่ผมยังพอยอมรับได้คือไม้ฉีกเพราะว่าไม้ฉีกเนี่ยโอกาส gifted ยากกว่าคือจะต้องเข้าใจว่าโอกาส gifted เนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับด้วยเนาะซึ่งระดับสูงก็โอกาส gifted ยากเนาะก็ตอนนั้นผมให้เป็นหมื่นไม่ติดเลยแต่พวก legend ให้เป็นหมื่นก็ยังติดนะฮะประมาณงั้นซึ่งก็ตามนั้นแหละฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมบอกเทคนิคนิดๆหน่อยๆแล้วกันเพราะว่ายังไงก็ผม ทำเกี่ยวกับ ticket ทันทีแล้วก็บอกถึงคุณสมบัติรองเท้า gummy เนาะซึ่ง gummy อ่ะ คือเราแวะมาข้ามมันบ่อยๆก็ได้ครับเนี่ย ladybug ตัวฟ้าพวกอะไรพวกเนี้ยมันมีโอกาส drop นะ อ่า มันมีโอกาส drop จริงๆนะ ไม่ก็ไปฟาร์มตรง หอยนะ ตรงดอกใบใบไม้ ไม่ก็เก็บดอกไม้ก็มีโอกาสได้ ไม่ก็บริจาควายชายนะวายชายวายวายน่าจะวายอ่านว่าวายชายเนาะ ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะ มีโอกาสได้ทั้งกาทั้งกำ drop อ่า เห็นไหมเป็นไง โอ้โหคลิปนี้ได้สาระมากมายเนาะ แต่ถ้า คือก็ ก็กลับมาพูดใหม่อาจจะแบบ หลงหลงลืมลืมหรือยังไงก็ผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้เลยนะแบบเขียนสคริปต์เหมือนนักพากย์นะครับพากย์มันต้องมีสคริปต์ดูใช่ไหมว่าจะพูดอะไรพูดอะไรพวกนี้คือผมก็กลับมาทำเลยเพราะว่ากลัวแบบ ขี้เกียจทำอีกนะฮะแบบผมอุตส่าห์แบบบอกทั้งเฟซบอกทั้ง Discord บอกว่าเนี่ยผมจะลงคลิปนะว่าตั๋วทำอะไร useful คือมีประโยชน์มากได้กลับอังกฤษแล้วนะฮะโอเคไข่ทองห้ามเตอนะฮะตลกนะไข่ทองห้ามเตอรอยย่อตรงงานห้ามเตอนะฮะ แต่ติดบัตร ยังยังพอรับได้กำดอกห้ามเตอนะฮะห้ามเตอแนะนำว่าห้ามเตอเชื่อผมไอ้ต้นถั่วก็ห้ามเตอนะฮะนี่โอเคต้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปต่อไปเอ่อจะเป็นวิธีการหาอะไรเอ่อ หาของไล่ทีละอย่างเลยแล้วกัน อ่านะตั๋วไปแล้วต้นถั่วไปแล้วนะ อ่าบอกว่าตั๋วใช้ยังไงให้มีประโยชน์มากสุดเนาะอ่าแล้วก็บอกถึงข้อเสียด้วยถ้าใช้ไม่ดีเนี่ยอ่าบอกไปแล้วเนาะ ข้อเสียคือถ้าถ้ามันก็เปลืองอ่ะกว่าจะเก็บตั๋วได้มันก็นานอ่ะใช่ไหมเออแล้วถ้าเอาน้ำผึ้งไปแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ต้องเตือนรังผึ้งไม่ต้องเตือนอะไรแล้วนะฮะ โอเคก็ต้องขอขอบคุณคุณออยนะฮะที่อยู่ใน Discord เราก็บริจาคเกือบทุกครั้งเลยห้าบาทนะฮะโอ้โหต้องขอขอบคุณกำนันสนับสนุนเล็กๆน้อยๆเนาะซึ่ง มันไม่มีขึ้นเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะให้กดจอยแล้วแบบมีสัญลักษณ์น่ารักน่ารักเนาะเพราะผมก็วาดรูปเป็นนะเดี๋ยวจะวาดเป็นอนิเมะแบบผู้หญิงจอยๆเนาะก็วาดอนิเมะปุ๊บแล้วก็จะแบบใครที่กดจอยแบบแบบ สนับสนุนผมอ่ะเหมือนเป็นรายเดือนรายเดือนอ่ะแบบเจ็ดบาทต่อเดือนแบบเหมือนบริจาคทุกเดือนเจ็ดบาทเนี่ยเออก็จะมีสัญลักษณ์เนาะมันก็จะค่อยๆแบบพัฒนาอาจจะแบบ เวลแรกไม่มีตีโอ้โหพูดเป็นเกมอะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เลยโอ้โอเคไม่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 พูดเรื่องเงินแล้วกันเงินหายากเนาะเอาเรื่องเกมเอาชิลดีกว่าโอเคคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาคลิป Discord มาบอกนะว่า บางคนที่เข้าไม่ได้เพราะอะไรเข้ามาแล้วจะได้ฉายานู้นฉายานี้ฉายานั้นยังไงเรื่องมือถือจะยังไงเดี๋ยวผมบอกนะโอเคอันนี้ผมทำคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปโอเคครับก็ขอขอบคุณที่รับชมมาตลอดติดตามครบเดือนครบปีครบวันครบชั่วโมง ครบนาทีครบวิก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมเนาะก็ตอนนี้ก็หลายครับแล้วนะฮะก็ผมก็แบบ คิดคิดว่าอยากดังนะอยากดังแบบแบบอยากเล่นเกมแบบเนาะแล้วก็เจอคอมแล้วก็แบบ เล่นเกมแบบโชว์แบบเออให้ทุกคนแบบ ใช้เทคนิคแล้วก็แบบเล่นเกมเพื่อสนุกไม่ใช่เครียดนะฮะไม่ก็เล่นเกมเพื่อทำอาชีพเลยนะโอเคก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะสำหรับคนมาใหม่กดไลค์ถ้าชอบกดไม่ชอบถ้าไม่ชอบนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ยาวเนาะ ไม่ได้ทำงานโอเคครับบ๊ายบายครับ